สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวนอกบ้านเลยค่ะมื้อนี้ กินข้าวนอกบ้านค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง กินข้าว กับหม่ำ กินกับมะเขือ สดๆเลยค่ะพี่น้อง เก็บมาแข้งกินกับแล้ว กับหม่ำมาเด้อจ้ะ หม่ำหม่ำสองเงือกกี้นะจ้ะ มาแข้งเจ้าเก็บกินได้บ่
เขาเจ้าปิ้งให้นำ เขาเจ้าปิ้งให้นำ
บ่ได้ดิบได้ให้เพิ่นเอ็ดซุกให้ เก็บมากินค่ะ บ่จ้ะ เผ็ด กินกับมะเขือดิบ
เราจะไปซื้อนมยะเบิด
เบิดเหรอ แซ่บจ้า แม่นจ้าเคยมากินอยู่จ้า ข้าวนอกบ้านพี่น้อง หลงทางมาฮอดสกลได้กินข้าวกับหม่ำสองหัวกี้เลยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะขอบคุณมากๆค่ะ